ลงมาป่าเขา
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่ว่าสิไปล่าตั๊กแตนพี่น้อง ล่าตั๊กแตน มากินแลงได้พี่น้อง สิมาขัวกินแลงเนาะยังบ่ทันได้กินข้าววันนี้ ไปเนาะยังตั๊กแตนก็แม่น้องวิเนาะ สิมาหรือบ่มานั่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าก็ต้องกลางเว้นน่ะเห็นไว้แน่นะพี่น้องตั๊กแตนก็ได้ ตั๊กแตนเขียวเนาะตั๊กแตนเขียวอ่อนยังบ่ทันได้โป่งปีกเลยสิพา พี่น้องไปหาเลาะเยี่ยง มาขัวกินเนาะพี่น้องกินกับข้าวแลง พอยังบ่ทันได้กินข้าวไปกันละไปได้พี่น้องบ้านนี้ไปกันเลยเนาะ
คนคือบ่มี โหคือสว่าง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่ว่าสิไปล่าตั๊กแตนพี่น้อง ล่าตั๊กแตน มากินแลงได้พี่น้อง สิมาขัวกินแลงเนาะยังบ่ทันได้กินข้าววันนี้ ไปเนาะยังตั๊กแตนก็แม่น้องวิเนาะ สิมาหรือบ่มานั่นก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ แต่ว่าก็ต้องกลางเว้นน่ะเห็นไว้แน่นะพี่น้องตั๊กแตนก็ได้ ตั๊กแตนเขียวเนาะตั๊กแตนเขียวอ่อนยังบ่ทันได้โป่งปีกเลยสิพา พี่น้องไปหาเลาะเยี่ยง มาขัวกินเนาะพี่น้องกินกับข้าวแลง พอยังบ่ทันได้กินข้าวไปกันละไปได้พี่น้องบ้านนี้ไปกันเลยเนาะ มาเด้อพี่น้อง ไปยังตั๊กแตนมื้อนี้ จักสิมานบ่มาน แต่ก็กลางเว้นก็เห็นอยู่เนาะเห็นมันเต้นอยู่เห็นมันนั่นจับมีต้นไม้เนาะ หาเลาะเบิ่ง สิมีแห้งแน่เนาะเพราะว่า กะ เวียกกะบ่หลายปานใดมีแต่ ทางป่าธรรมดา มื้อนี้ ก็ใครแน่เถาะใครใครแน่เพราะว่าบ่ได้ดำนานะแล้วแล้วไปหาละตั๊กแตนมื้อนี้ คืนนี้ฝนก็ตกน้อยหนึ่งคืนนี้ พอได้น้ำใช้ เมื่อวานมือแก่เอาน้ำพี่เนาะ มือแก่เอาน้ำมีเพื่อนมาเหาะแล้วก็ ขับมาแล้วก็ฝนก็ตกลงมาตื่นกันเนาะ โอ้มันมันพี่น้องมันมัน นี่ ตั๊กแตนเขียวเนาะ นี่ นี่เอาหนึ่งโต อืม เห็นอีกแล้วพี่น้องตั๊กแตนได้บัด นี่ ใช่เลย นี่ตั๊กแตนนกเขาอันนี้เห็นตั๊กแตนลายน้ำ ไปอยู่วังใดเนียมมาเออ นี่ นี่ ติ๊ก นี่น้ำเพาะ ตั๊กแตนลายก็ได้ มาบนมาได้สามตัว มันมาเยี่ยงแต่โดนได้แถวนี่ อืมก็ได้เก็บ ไปเรื่อยๆ เตียนน้อยแต่ก็เตียนใหญ่เก็บเปิดไปขวดกัน อ๋อยังไปยังมาโพบง บงกะลินพี่น้อง พบงกะลินโตมักใหญ่ เห็นบ่พี่น้อง ข่าวลายสำหรับคนที่ย่านบก ตัวมักใหญ่ห้าวปูมือ ถ้าฝนตกแห้งกว่านี้ตั๊กแตนก็สิขึ้นลายออกลาย เอ้ ตั๊กแตนเขียวพี่น้อง เนี่ยมองมอง ตอบกล้อง โอ้แก่แล้ว แข็งแล้วตั๊กแตน มักอยู่ตามต้นหญ้าคิ้ว มันสิกินต้นหญ้าคิ้วเนาะ มันได้มันมีมันก็สีเฮาก็สิฮู้ว่า หญ้าคิ้วมันก็สิมีห้อยหักต้นมันห้อยหักเนาะ พอตั๊กแตนกัดมันก็สิหักทบ เห็นแหละคันหักทบนะฮะเบิ่งก็ให้มันเห็นตั๊กแตน สังเกตคล้ายๆคือเฮาหายัง เยี่ยงหนู ก็สิสังเกตอยู่บ่อนว่า เยี่ยงหนูเยี่ยงบางบางว่าซั่นซะเนาะพี่น้อง นี่ตั๊กแตนเขียวพี่น้อง เยี่ยงบางนี่ก็หาลำเบิ่งว่ามันกิน เดี๋ยวว่าคือว่ามักขี้ดาเนาะมักขี้ดาเขา ก็สิลำเบิ่งว่ามันมีห้อยกัดห้อยเขียวมันกัดเนาะ อ่าเบิ่งไปเลาะเบิ่งกลางเว้นก็ สิหาเบิ่งห้อยเขียวมันกัดมันหล่นเนี่ย สังเกตง่ายๆ โอ้ เตียนลายใหญ่พี่น้อง นี่ เตียนลายใหญ่ ฮ่าฮ่า มันใหญ่เลย บ่ได้ปิดแข้งบ่ได้ปิดตีนเลยพี่น้องเพราะว่า ใส่แบบ เอาถุงพลาสติกอัด ซี่หูนี่เนาะใส่ โอ้มันนี่ถือว่ามานได้ มานพี่น้องเอ้ย พอเรื่อยๆกะ พอไปเรื่อยๆสิได้หลายทำแบบนี้ ถือว่ามาน ถือว่าพี่น้องสิวินหัวซะแก่งกองเนาะ ลบหน้า <laughs> ลบหลังเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง บัดนี้ก็สิได้เฮ็ด คลิป ตลอดแน่เนาะเฮา ในเวลา โอ้ติด ดำให้ดำหน้าแล้วอะไรก็ได้ หน่อยเฮ็ดอ๋อก็พา พาพี่น้องไป เลาะหาเฮ็ดอยู่โคกอยู่ป่าไปแหล้ว มื้อนี้ก็ได้อยู่หมู่หนึงมื้อนี้เนาะ โอ้มันมันพี่น้อง มาเด้อมีหยังตั๊กแตนนำกันเด้อ ตั๊กแตนลาย ตั๊กแตนลายคือสีไข่มีตัวนึงเนี่ย ขึ้นมาได้เลย ปีนี้ถือว่า แนวอยู่แนวกินหลายพี่เนาะ เป็นกบเขียดกะ กบเขียดกะ หลายย้อนว่า ฝนตกดีถือว่าปีเนาะมันก็มีลูกฮวก มันก็เลยหลายปี แต่กะแตนมันยังหลายเนาะ มันยังแต่ก่อนคือสิพ้อตัวหนึ่งนี่ก็หาเป็น จนปวดข้อแงนหาพี่น้อง มามื้อนี้เห็นเอาเห็นเอามันก็ ถือว่ามาน โอ้ มีตั๊กแตนลาย ตั๊กแตนเขียวเนาะอยู่ตามป่า ตั๊กแตนงาวนี่อยู่ตามคะนา เอ้ นี่เป็นตั๊กแตนเขียว ต้องปิดตีนพี่น้อง บ่ปิดตีนบ่ได้ ดีดออกมาเบิดเต้นออกมา เต้นออกมาตำบอลถือป่องก็กินไปเลย เพราะฉะนั้นแหละเราจัง ปิดแข้งมันออกมา บ่เฮ็ดคือเก่าเนาะ จับป้อนเขาป้อนเขาบัด เพื่อหม้อเที่ยงหน้าไปสิว่า อ้าวหายไปใช้เบิดไปสิว่าเนาะ ย้อนว่าบ่ได้ปิดแขมัน โอ้เห็นอีกแล้วพี่น้อง ตั๊กแตนลาย เอ้ย สิบินไป เตือนลาย ก็คือสีไข่เนี่ยนะตัดอยู่เนาะ บายเบิ่งทอง หากันยัง สี่หาพุ่มไม้ นี่มันแต่กระแตนนกเขาเนาะ เดี๋ยวนี้ แมงไม้เข้าปากเข้าปากพี่น้องเอ้ย ตอมมาตอมไผ่เข้าปากเพาะ แม่น้องวิเพิ่น มานำหลังเนาะ นี่ ตักเตียนไล่ กึกๆดีดมือ เปลี่ยนดีดมือ ยังบ่ได้กระปอมปีนี้ แต่ก่อนได้กระปอมไป ปอมต้องเข้าไปในป่าติ้ว ย่างเบิ่งตามมัน ต้นไม้เนาะ ถ้าเห็นพื้นทองมันก็สีขาวเป็นล้านอยู่ ต่อยเอาตกลงมาก็จับมาโลดยามคืน ง่ายดีพี่น้องยังกระปอมไป อย่างเพียนี้ต่อ เต้นอยู่ตึกตักตึกตักแต่กระแตนในของก็ เอามืออัดไว้นำอย่ามัน ตำถือปองมันจะบินไปเลยเนาะมีแต่ตัวใหญ่ๆครับเอาลงก่อน แตน เขา โอ้ นานๆ เห็นอยู่เรื่อยๆเนาะ แม่นอีกแล้วตัวนี้ นี่ไข่เนาะ ไปหาได้เลยพี่น้อง นั่งบ่ทันบ่ หาบ่อน ที่เหมาะๆห่มๆแน่แน่เนาะ หาเลาะเบิ่งก่อน เป็นป่า เป็นป่ากล้วยแถวนี้เป็นป่ากล้วย ได้เครื่องปลูกแถวนี้กันเลย เอาเลาะบ่ได้เหมาะๆก่อนเนาะ จังสิได้ปลูก แถวนี้เป็น อะไรไม้ เป็น บอนไม้ม่วงหักมาใส่ เสียง